เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวานนี้สำหรับงานที่จัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะคะของมอ.หาดใหญ่ค่ะ เป็นการจัดงานส่งความสุขให้สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของของหวาน และก็ชื่นชอบเรื่องของเครื่องดื่มอย่างกาแฟค่ะ โดยศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โดยแผนกจัดงานแสดงสินค้านะคะ เอาใจค่ะผู้ที่รักเรื่องของเบเกอรี่เรื่องของกาแฟ และคนที่อยู่ในธุรกิจวงการร้านกาแฟค่ะ เชิญชวนร่วมงานนะคะ Coffee Bakery Fest หาดใหญ่ 2019 ค่ะ ที่เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวานนี้อย่างเป็นทางการวันแรก โดยงานนี้นะคะพบกับงานแสดงและงานบริการสำหรับธุรกิจร้านกาแฟเบเกอรี่ ชาเครื่องดื่มขนมหวานและไอศครีมค่ะ จัดตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนค่ะ ที่บริเวณศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โดยภายในงานค่ะบอกเลยว่าเชิญชวนเลยคุณผู้ชมใครที่ชอบเรื่องของของหวาน เรื่องของกาแฟไอศครีมอย่างที่เห็นค่ะ งานนี้จะมีทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ บริการทั้งการเครื่องชง เครื่องบดกาแฟเมล็ดกาแฟ ซอฟต์แวร์การจัดการร้านค้าพร้อมกับการรับส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆ มากมายค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายเครื่องดื่มเบเกอรี่ขนมหวานไอศครีมนะคะ และไฮไลท์ก็คือเรื่องของการแข่งขันเพื่อค้นหาสุดยอดบาริสต้าในการแข่งขันปักษ์ใต้บาริสต้าแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 1 ค่ะ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างแผนกจัดงานแสดงสินค้า ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี และสมาคมบาริสต้าไทยนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่จะไปชมวันนี้ค่ะ จะมีการแข่งขันรอบคัดเลือกค่ะ ในวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน และจะมีรอบชิงชนะเลิศ ก็คือวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป นอกจากนั้นก็ยังมีการแข่งขันปักษ์ใต้ลาเต้อาร์ตนะคะ Snack Down 2019 ครั้งที่ 3 ค่ะ ซึ่งจะแข่งกันในวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ยังใครที่ไปศูนย์ประชุมนานาชาติช่วงนี้ค่ะ ก็ยังมีอีก 2 งานแฟร์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกคนในครอบครัวกับงานหาดใหญ่ Learning Fair 2019 งานแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์และบริการ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษจากสถาบันดนตรีศิลปะ ภาษาวิชากวดวิชา และก็โรงเรียนนานาชาติค่ะ จะจัดการ 8-10 พฤศจิกายนนี้ แล้วก็งาน Food Garden 2019 งานแสดงสินค้าที่ทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยนานาชนิด ท่ามกลางบรรยากาศสวนสวย ชมการประกวดแคคตัส และกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ ทั้งการ paint กระเป๋าผ้า และกระถางแคคตัสค่ะ ระหว่างวันที่ 7-10 พฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ และก็อีกหนึ่งงาน ใครที่เป็นหนอนหนังสือต้องไม่พลาดเลยค่ะสำหรับงานมหกรรมหนังสือภาคใต้ครั้งที่ 6 Southern Book Expo 2019 ปีนี้เขาจัดในคอนเซปต์หนังสือดีมีชีวิตนะคะ Bring Content to Life ค่ะ ซึ่งจัดโดยสมาคมผู้จัดพิมพ์ และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย ยกขบวนล่องใต้ค่ะนำเสนอนะคะหนังสือดีๆ ที่ไม่ได้ มีอยู่เพียงแค่ในหนังสือค่ะ พบกับประสบการณ์ที่หลากหลายด้านคอนเทนต์นะคะ โดยมีหนังสือกว่า 5,000 ปกนะคะ โดยมีบูธที่มาเปิดจำหน่ายกว่า 200 บูธจาก 100 สำนักพิมพ์ ชั้นนำทั่วประเทศค่ะ งานนี้เนี่ยใครอยากจะไปหาหนังสือดีๆนะคะ เรียกว่าโปรโมชั่นเยอะมากค่ะ แล้วที่สำคัญหนังสือเนี่ยไม่ได้แพงคุณผู้ชมมีการลดราคากระหน่ำกัน ใครที่อยากจะหาหนังสือทั้งอ่านเล่นหนังสือวิชาการหนังสือการใช้ชีวิต เยอะมากจริงๆ ไปกันได้ค่ะที่งานนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งว่าจะมีไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้สำหรับงานเทศกาลหนังสือนะคะ ส่วนงาน Coffee and Bakery Fest หาดใหญ่ 2019 จะมีไปถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนเช่นเดียวกันค่ะ